เคยหรือไม่ประสบปัญหาโดนแย่งบอลตลอด เล่นไม่เห็นเก่งเลย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมามีเทคนิคดีๆให้ฟัง เฮ้ย พี่มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนให้หมดจดเลย อย่างแรก เลือกกองหน้าก่อน เราจะมาสอนดอกอันนี้ก่อน ดอกแบบ เนี่ย ก็แค่ก้มหน้า แล้วถ้าอยากดอกง่ายนะ ห้ามทำแบบนี้ ไม่ห้ามทำแบบนั้น ต้องก้มหน้าลง แต่ถ้าคุณเซียนแล้วคุณทำแบบนี้ก็ได้ แต่มันจะเล็งยากหน่อยวันนี้ คุณแค่ขยายหน้าจอนิดนึงแบบนี้ก็ได้ แล้วก้ม แล้วก็ทำนี้ ก็จะง่ายขึ้นแล้ว แบบนี้ จะมาสอนแทนติกัน แบบบางคนแทนติปุ๊บเฮ้ยกดแทนติเลยเฮ้อพี่มันรอเท่น้อง แต่บางคนก็กดอันติไปแล้วแบบไม่ได้สังเกตว่า จะมีคนอยู่ข้างหลังเราจะมาเสียบหรือเปล่า ให้คุณกดอันติตอนคนอยู่ล่างๆนะ แบบคนอยู่ไกลๆแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวหนูไปกิน อันนี้เฉพาะใส่นะผมสอนเฉพาะใส่นะ นี่แค่กด skill แบบนี้เฉย แบบ ขยับนิดหน่อยก็ได้ ส่วนการยิงก็ ถ้าอยู่ไกลเนี่ยให้เล็งประมาณนี้ ปึ๊บ แต่ผมเล็งพลาดหน่อย skill ใส่ไหมนะ แต่ถ้าอยู่แบบนี้ยิงแบบนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าอยู่ใกล้เราจะสอน บางคนทำแบบนี้แบบนึง เราจะมาสอนดอกบอลแบบนี้ด้วย คือบางคนอย่างนี้ เนี่ย มันต้องก้มแบบประมาณนี้ ซึ่ง ทำไมคลิปดองมันทำง่ายยังทำไมคลิปนี้มันทำไม่ได้วะ ก็แบบนั้นแบบนั้น แต่ผมจะมีอะไรสอน ถ้าคุณทำอันนี้ไปแล้ว นะทำอันนี้ปุ๊บเนาะ เนี่ยมันจะไปไกลมากนะ เป็นการส่งหรือการยิงก็ได้ ไอ้เห็นนี้ ยิงนี้ เนี่ยยิงก็ได้แบบนี้ก็ได้ แต่บางคนทำอันนี้ มือให้มันตะคุบแล้วก็ยิงเลยอย่างนี้ มันตะคุบพี่ที่น้อง แต่บางบอทบางทีบอทก็ไม่ตะคุบอะนะ แป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวหนูไปกิน เดี๋ยวไปละง่ายๆเลย แต่มันดูยาก มันดูยากนะแต่มันทำง่ายมาก จริง ตอนแรก ผมก็ทำไม่เป็นแหละแต่ว่าผมลองทำไปมามั่วๆแบบนี้ก็ทำได้เฉยเลย จริงๆก็มีอีกสูตรหนึ่งนะซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำก็ นะ เนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน แต่มันก็จะ พุ่งขึ้นหัวเราแค่หนึ่งครั้งแบบนี้ โคตร ถ้าตอนนี้ บอลก็จะอยู่แบบนี้ ตอนแรกที่ดอกคุณไม่ต้องขยับอะไรเลย นะไม่ต้องขยับนะแต่ว่าพอดอกครั้งที่สองอ่ะคุณต้องขยับนิดหน่อย แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนผ่าศัตรูได้ นี่ แต่มันก็ต้องเป็นระยะกะด้วยแหละ ว่าพวกคุณอ่ะจะกะดีไหม แบบนี้ ผมกะค่อนข้างจะตึง ก็เลยก็จะทำได้หลายดอกเหมือนกัน ทำแบบนี้ก็ได้ มันคือการยิงที่ไกลมากนะ นี่พูดจริง นี่โม้ นี่คือมันยิงไกลมาก ถ้านี้ก็ได้ บางคนแบบนี้ ซึ่งลูกบอลมันจะเป็นแบบนี้ แต่ผมมีเทคนิค ถ้าคนยิงแบบนี้ให้แดชแล้วก็กดแบบนี้ มันก็จะเป็นการส่งหรือการหลบคู่ต่อสู้นะ แบบนี้ แต่ถ้าอยู่ไกลแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย ก็ได้ แล้วยิงแบบนี้ก็ได้ อันนี้ทำยากเลยนะ บางทีการส่งแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะ ก็ทำให้ยากหน่อยๆ นี่ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี